สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพูแชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
เค เอฟ ซี เซเว่น Shoot ซีซั่นห้า
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับคนเป็นข่าวนะครับเราพาท่านผู้ชมออกมานอกสถานที่ครับเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างอยู่แต่ในสตูดิโอเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อซะก่อนวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าพิธีกรค่อนข้างจะสงบเสงี่ยมเรียบร้อยมากไม่กล้าขยับมากนะครับเพราะว่าแขกพิเศษของเราเป็นนักยิงเป้าบินทีมชาตินะครับเป็นสาวสวยเลยน้องเจนจิราศรีสงครามนะครับหรือว่าน้องเจนครับน้องเจนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืมสวยไหมครับท่านผู้ชมเห็นตัวนิดเดียวเลยนะอย่าอย่าบอกอายุนะเดี๋ยวถ่ายไม่ถูกน้องเจนเอ่อเริ่มยิงเริ่มเล่นกีฬายิงปืนมานานหรือยัง
ก็เท่ากับปีนี้สิบปีค่ะติดทีมชาติ
โอ้สิบปีทีมชาติทำไมถึงเล่นยิงปืนนะไม่กลัว
ค่ะ เริ่มแรกคือคุณพ่อเนี่ยเออเป็นนักกีฬายิงปืนอยู่แล้วแต่ว่าจะเป็นยิงลูกลูกลูกซองต่อสู้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะสัมผัสกับปืนมาตั้งแต่เด็ก
อืม
มันก็เลยเป็นเรื่องที่ที่ไม่ได้คิดว่าอันตรายหรือว่าอะไรไกลตัวเราสักเท่าไหร่
อืม
ค่ะ คุณพ่อก็เลยพอจะใกล้เข้ามหาลัยเขาก็อยากให้ลูกเป็นนักกีฬาทีมชาติ
อืม
อืมเจนก็เลยได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้กับกีฬาตรงนี้ค่ะ
อ่าฮะแล้วตอนที่เราเด็กๆเราเข้าสนามยิงปืนดูคุณพ่อเนี่ยตกใจเสียงปืนบ้างไหม
ไม่ค่ะ
เฉยๆเลย
เออก็รู้สึกว่าคือเป็นคนชอบเล่นกีฬาตั้งแต่เด็กตีแบดว่ายน้ำเล่น คือหลายอย่างเลยเราจะเราเป็นเหมือนเป็นนักกีฬามีทางสายเลือดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยดูแล้ว
ครับ
เราเป็นเรื่องปกติ
อืมเป็นเรื่องปกติแล้วอย่างกีฬาอื่นๆว่ายน้ำแบดมินตันเอ่อวอลเลย์บอลอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
ทำไมไม่เล่นนะทำไมแบบยิงปืนน่ะมันดูมันขัดกับภาพลักษณ์เรามากไง
<laughs> ด้วยด้วยคุณพ่อส่งเสริมอะค่ะต้องบอกว่าตรงนี้คุณพ่อส่งเสริมจริงๆคือเขาเขาชอบแล้วเขาก็คิดว่ากีฬายิงเป้าบินอะสังคมตรงเนี้ยเป็นสิ่งที่
อือฮึ ครับ
ที่ที่ดีด้วยแล้วก็
ครับ
เป็นกีฬาที่ อืมคน ไม่ได้มีคนเล่นจำนวนเยอะมากเพราะฉะนั้นมุมมองที่ที่เขามองเนี่ยคือเราสามารถไปได้ถึง
อืม
ถึงจุดหนึ่งที่ที่เขาคิดว่าเราน่าจะทำได้ดี
อือฮึ ครับ
อย่างตีแบดอย่างเงี้ย
อืม
คนจำนวนเยอะมากอะถ้าพูดตรงๆกว่าเราจะฝึกฝนขึ้นมาเป็นนักกีฬาแบดคนหนึ่งเหมือนน้องเมย์อย่างเงี้ย
อืม ครับ
คงเหนื่อยมากนะคะคงไม่ธรรมดา เออแต่ว่ายิงอย่างกีฬายิงปืนมันก็อาจจะ คู่แข่งหรืออะไรมันมันมันก็มีจำนวนที่เออ ไม่มากนักเพราะฉะนั้นเราเราเราขึ้นมาเป็นจุดสุดยอดได้มันในประเทศไทยเนี่ยมันก็อาจจะใช้เวลาแต่ว่ามันก็ไม่เกินความสามารถของเรา
ครับ อืม ไม่นานมาก
ไม่นานมาก
อื ม
ค่ะ
น้องเจนบอกว่าอย่างกีฬาอื่นๆเนี่ย
ค่ะ
เอ่อผู้เล่นมีเยอะอะไรเยอะแยะต่างๆแล้ว น้องเจนคิดว่า เป้าสูงสุดของการเป็นนักกีฬายิงเป้าบินของน้องเจนอยู่ที่ไหน
จะว่านักกีฬาทุกคนนะคะคงใฝ่ใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นแชมป์โลกอยากจะไปโอลิมปิกเกมอยากจะได้เหรียญทองโอลิมปิกทุกคนคิดอย่างนี้ในใจหมดพอมันมาถึงจุดจุดหนึ่งแต่อย่างตัวของเจนเองเจนเคยประสบความสำเร็จมาถึง
อืม ครับ อืม
กีฬาเอเชียนเกมมุ่งมั่นของเราก็อาจจะขึ้นไปถึงระดับโลกแต่ทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับศักยภาพของตัวเราทั้งนั้นค่ะ
อืม ครับ อืมแล้ว
อืม
ฝึกยิงปืนนี่มีมีการซ้อมอย่างไรบ้างถามนิดนึงว่า
ค่ะ
ซ้อมวันละกี่รอบ
ถ้าอยู่ที่เมืองไทย มันจะอยู่ที่ประมาณสามถึงสี่รอบคือยี่สิบห้าเป้าอะนะคะเราก็ลงไปยิงสามถึงสี่รอบ
ครับ ยี่สิบห้าเป้าสามถึงสี่รอบ
ค่ะ ค่ะ
วันนึงก็ยิงร้อยกว่านัด
ร้อยก็ใช่ร้อยก็ตัวเองถือว่าน้อยนะคะถือว่าน้อยใช่คือถ้าต่างชาติเวลาเราเจนไปซ้อมอยู่ที่อิตาลีอะ
อ๋อถือว่าน้อยเหรอครับอืม
วันหนึ่งอย่างน้อยห้าชุด
โอ้โห
ห้าชุดก็อย่างน้อยเลยนะคะคือยิงเพราะว่าอากาศหรือหลายๆอย่างมันช่วยทำให้เราไม่เหนื่อยแล้วทำให้เราเราอยู่กับโค้ชเขาเขามีการสอนมีการทุกอย่างมัน
ยี่สิบห้าสองร้อยกว่านัด อืม ครับ
เราไม่รู้เลยว่าเรายิงไปเท่าไหร่มันยิงแล้วสนุก
เพลินใช่ไหม
เออมันเพลินมันสนุกอะค่ะ
แหม อยากให้ทีมงานวิ่งผ่านเหลือเกินแล้วก็ให้ลองให้น้องเจนยิงดูคงยิงไม่โดนหรอกครับเพราะว่าวิ่งวิ่งช้า
<laughs> ค่ะ
<laughs> เอ่อแล้ว น้องเจนบอกยิงวันหนึ่งสามสี่รอบรอบละยี่สิบห้านัด
ค่ะ ค่ะ
ลูกกระสุนปืนเนี่ย
ค่ะ
ใช้เป็นประเภทลูกซอง
ใช่
ลูกซองนี่เป็นลูกซองจริงเนี่ยเขาใช้ยิงกันไหม
ใช่ค่ะเป็นลูกซองจริงแต่ว่าจะเป็นลูกที่น้ำหนักหรือว่าเขาเรียกว่ากำอะค่ะมันจะเบาหน่อย
คือยิงที่แบบ ครับ อ๋อ
มันเหมือนกับใช้สำหรับการแข่งขันกีฬายิงเป้าบิน
ก็คือมันจะมีระยะของมัน
ใช่มันก็จะมีระยะ ขึ้นไปแค่ไหนองศาเอ่อระยะตกหรืออะไรเงี้ยคือมันจะไม่แรงเท่ากับลูกซองที่
ครับ ที่เขาใช้กันเอ่ออะไร
อ่าลูกโดดลูกอะไรอย่างนั้นมันจะต่างกันนะคะ
อ่าฮะ อ๋อก็จะต่างกันนิดนึง
คือมันก็จะมีเกรดของมัน
แต่ถ้ายิงคนใกล้ๆก็เรียบร้อยเหมือนกันนะ
ก็แย่แย่นะ
<laughs> อาจจะมีไส้แตกครับท่านผู้ชมคงไม่รอดนะ
<laughs> ก็น่าจะแย่ ก็มีนะคะแบบ มีคนเคยวิ่งอยู่ในสวนอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็แบบมันกระเด็นไปโดนอะไรเงี้ยก็มีฝังนิดหน่อยไกลๆก็ไม่ค่อย
อ๋อมีฝังแต่ว่ายังถ้าไกลมากถ้าจากนี่สักระยะเอ่อริมสระน้ำนั่นก็คงจะระยะปลอดภัยแล้วนิดหน่อยเจ็บๆอ่าแต่ว่าไม่ไม่ถึงแต่ถ้าเกิดเข้าตาก็ไม่รับประกันนะครับท่านผู้ชมอืม
นิดหน่อย นิดหน่อยเจ็บๆแย่เหมือนกันค่ะอันตราย
ลูกปืนนี่ลูกละเท่าไหร่
ตอนนี้นัดละสิบสามบาทค่ะ
โอ้โหนัดละสิบสามบาท
ใช่ไหมใช่นัดละสิบสามบาท
สิบสามบาทยิงวันหนึ่งเป็นร้อยนัด
ก็เยอะนะ
<laughs> แล้วได้สปอนเซอร์จากไหน
เออทางสมาคมอะค่ะ
ครับ
ก็ก็มีทั้งทั้งทีโอทีทั้งเอ่อบุญสิงห์อะค่ะบุญรอด
สิงห์ อืม
แล้วก็เอ่อทางเบอริน
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
คือก็สมาคมเขาจะเป็นคนจัดจัดการให้อะนะคะคือทุกๆคนก็จะได้รับในสัดส่วนที่ที่เพียงพอเท่าๆกันค่ะ
อือฮึ ครับอ๋อโอ้แต่ซื้อเองก็ตายเลยนะ
ค่ะ ก็เหนื่อยอยู่เหมือนกันช่วงแรก
อื
<laughs> ช่วงไหนที่ไม่มีงบประมาณมาให้เราก็เราก็
ม ต้องวิ่งหาเองอย่างนี้อ่าฮะ
หนักเหมือนกันเราก็หนักเหมือนกันนะคะอืม
ครับแล้วที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชมปืนประจำตัวของน้องเจนปืนกระบอกนี้ราคาเท่าไหร่
ค่ะ ก็บอกนี้อยู่ที่ประมาณสามแสนห้าได้
โอ้โหสามแสนห้า
ตอนเมื่อสามสี่ปีที่แล้วตอนนี้ทุกอย่าง
ตอนนี้ก็แพงขึ้นแล้ว
ก็ขึ้นขึ้น
แพงกว่ารถผมอีกนะท่านผู้ชม
ใช่
<laughs> ผมไม่ใช่รถมือสองถูกๆนะแต่คันนี้โอ้โห
แต่ก็แต่ก็ว่าถือว่าเป็นเป็นผลที่คือเจนเหมือนเอาต่อทุนนะคะ
เรียกกระบอกนี้ ครับ
คือสมมติเจนไปแข่งขันกีฬามาอย่างเอเชียนเกมหรืออะไรมาเราได้เงินรางวัลมา
ครับ อือฮึ
จากการที่เราได้เจนก็เอาเงินตรงเนี้ยมาต่อทุน
ครับ ครับ
เพราะว่าปืนกระบอกเก่าเนี่ยเจนใช้มาเมื่อ ตกแล้วก็ระยะเวลาประมาณแปดปี
ครับ
พอถึงเจนได้เอเชียนเกมได้อะไรมาเราก็มาอยากจะได้ปืนใหม่
อื
เราก็เลยเอาทุนที่เราได้เนี่ยรางวัลที่เราได้เนี่ยไปซื้อด้วยตัวของเราเองมันก็เลยก็ถือว่าเป็นการลงทุนนิดนึง
ม อืม นะเออเป็นเรื่องที่เราชอบด้วย
อ่า ใช่ก็เลย
ก็คงเหมือนกับหลายๆท่าน
ค่ะ
นักฟุตบอลก็ชอบเปลี่ยนสตั๊ดใหม่อย่างเงี้ยนักแบดมินตันก็เปลี่ยนไม้อยู่บ่อยๆอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติ
ค่ะ อ่าต้องมีแต่ปืนนี่อีกสิบปีค่ะ
สิบปีใช่ไหมเปลี่ยนบ่อยๆก็ไม่ไหวนะ
<laughs> ระยะนาน
<laughs> เปลี่ยนปีละครั้งก็ไม่ไหวนะ
<laughs> ค่ะ
สามแสนกว่านะฮะ
ค่ะ
เอ่อคิดว่าท่านผู้ชมสงสัยเหมือนผมเนี่ยเพราะว่าเวลาเรา ฟังผลรายงานข่าวหรือว่าอ่านข่าวต่างๆนะครับเป้าบินเนี่ยบางคนบอกว่าเราจะได้ยินว่าเป็น trap เป็น double trap เป็น skeet เป้าบินนี้มีทั้งหมดกี่ประเภทน้องเจน
อืม ค่ะ ในกีฬาโอลิมปิกเกมจะมีทั้งหมดสามประเภทค่ะ
ครับ
ก็คือมีประเภทอย่างที่บอกก็คือ trap double แล้วก็
อ่า trap double trap
skeet
trap นี่เป็นยังไง
ค่ะ trap เนี่ยจะเป็นเราจะยืนเรียงหน้ากระดานห้า station
ครับ อือฮึ
เป้าจะออกตรงหน้าเรา แต่ว่าจะออกไม่รู้ทิศทางคือจะมีตรงซ้ายและขวา
อ๋อคือไปทางไหนก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ก็คือจะมีองศาเขาอะค่ะเขาก็จะมีโปรแกรมว่ามีโปรแกรมหนึ่งถึงสิบห้านะ
อือฮึ ครับ
ถ้าโปรแกรมที่หนึ่งมันจะออกซ้ายกี่องศาอะไรเงี้ยเขาก็จะมีให้เรามีมีบอกให้เรารู้พอสมควร แล้วเราก็แต่ว่าเราก็รู้คร่าวๆว่ามันเอามีตรงซ้ายขวาจบเท่านั้นเอง
อืม ครับ อ๋อก็ต้องใช้ความไว
ค่ะ ก็ ก็
ไวไวด้วยแม่นด้วย
ก็ไวด้วย
อื
<laughs> อะไรอะ
มแล้ว double trap
Double trap เนี่ยก็คือยืนเรียงหน้ากระดานเหมือนกันห้า
ครับ
station แต่เป้าเนี่ยจะออกตรงกลาง
อืม
ตอนเนี้ยกฎใหม่ก็คือ เราจะไม่รู้ว่ามันจะมีเหมือนกับเป้าจะมี A B C
ครับ
แล้วเขาจะจับเป็นคู่คือ A B B C แล้วก็ A C
อืม
ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราจะไม่รู้ว่าเราขึ้นไป station เนี้ยมันจะออก
ครับ
A B
โอ้โห
หรือ B C หรือ A C
โอ้ ก็อ
อืมยากหน่อืย
มยากหน่อย
ยากหน่อยยากขึ้น
คะแนนจะต่างกันไหมระหว่าง trap กับ double trap
อย่าง trap เนี่ยจะยิงทั้งหมด ยี่สิบห้า เป้า
ครับ
แต่ double เนี่ยเขาจะยิงกันทั้งหมดเอ่อสามสิบ สามสิบเป้าต่อหนึ่งรอบ
สิบ ครับ
ค่ะเขาจะยิงห้ารอบก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบเป้า
โอ้โห
ค่ะ
ยิงกันไหลสะท้านไปเลยนะ
ค่ะ
เออแล้ว skeet ล่ะครับ skeet
skeet จะยิงกันเป็นครึ่งวงกลมค่ะแปด station
ครึ่งวงกลม อย่างที่น้องนียิงใช่ไหมอันนั้นคือ skeet อ่าฮะ
ใช่ แล้วก็เป้าสวนกันซ้ายขวา
อ๋อ
ค่ะ
ครั้งหนึ่งนี่ขึ้นไปเนี่ยยิงสามารถยิงได้สองนัด
เออเขาจะเขาจะระบุอะค่ะว่าเออ station นี้ station หนึ่งคุณยิงตัวตัวหนึ่งไป
ครับ
แล้วก็ยิง double ไปกลับ station สองตัวหนึ่งไปแล้วก็ไปกลับ มันก็จะแล้วแต่ว่าก็จะเป็นกฎ
อ๋อ ก็แล้วแต่ว่าอ่าอ่าอ่าคือมันจะไม่ตายตัวตลอด
ที่นักกีฬาจะทราบค่ะ
station นี้ตั้งอย่างนี้ station นี้ออกกฎอย่างนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะแต่ว่าทุกครั้งเขาก็จะยิงแบบนี้เหมือนเดิมทุกครั้งนักกีฬายิงเหมือนเดิมทุกครั้งค่ะ
ครับ อืม อ่าฮะ อ๋อนะครับท่านผู้ชมครับก็ได้ทราบกันนะเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคงจะไม่ทราบในเรื่องอย่างเงี้ยตัวผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันเรามาดูที่น้องเจนกันเห็นแต่งตัวนี่คือชุดที่ใช้ในการแข่งขันด้วยหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ
จะต้องแต่งแบบนี้เลย
ก็
กติกาบังคับยังไงบ้าง
คือเสื้อค่ะส่วนมากเขาก็จะใส่เป็นเสื้อแบบนี้จริงๆก็ไม่ได้
ครับ
เออไม่ได้เขาจะไม่ได้เน้นอะไรมากอะนะคะแต่ว่านักกีฬาส่วนใหญ่ก็จะใส่แบบนี้กันทั้งหมดแล้วก็มีชื่อด้านหลัง
ครับ อืม
แล้วก็จะมีอาจจะมีป้ายโลโก้โฆษณาแบบสปอนเซอร์เราด้านหลังนิดหน่อยแต่เขาก็จะมีใช่แต่เขาก็จะมีกฎมีระเบียบว่า
อืม ครับ อนุญาตให้ได้ อืม
เอ่อต้องตรงไหนอะไรยังไงอันนั้นก็คือ
ครับ
detail
แล้วอุปกรณ์ป้องกันนี่ก็บังคับไหมไม่ต้องใส่อะไรบ้างแว่น
ก็มีแว่น มีแว่น อันนี้แล้วแต่ใครจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ แต่อย่างแต่เจนเจน เจนเหมือนกับเราเคยใส่มันตั้งแต่ต้นอะนะคะเออมันก็
ครับ
protect แสงได้ แล้วก็มี
อืม
earmuff
อ่าฮะ
ก็คือป้องกัน
ก็คือตัวนี้
ใช่
นี่ earmuff ครับท่านผู้ชมก็คือบ้านเราก็เรียกหูกวางอ่ะเอาไว้กันเสียงหรือว่าเขาเรียก
ค่ะ <laughs>
ear ear อะไร ear guard earplug อะไรพวกนี้นะครับ
เรียบใช่ค่ะ
เป็นอย่างนี้เองอ๋อทุกอย่างนี้ในอุปกรณ์พวกนี้ในเมืองไทยไหม
ค่ะ เออจริงๆก็ซื้อที่เมืองไทยอะนะคะ
อืม
คือมันก็มีคนนำเข้ามาหรืออะไรเงี้ยแต่อย่างแว่นก็อาจจะไปซื้อที่เมืองนอกหน่อย
ครับ อืม
สั่งได้ทุกอย่าง
เหรอครับ
<laughs>
วันนี้อยู่กับน้องเจนจิราศรีสงครามครับรู้สึกเวลามันหมดเร็วเหลือเกินท่านผู้ชมแต่ว่ายังไม่หมดนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันครับ